ครับพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นที่เด็ดของมื้อนี้เลยนะครับเนาะ ที่เด็ดอย่างที่ครับ เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเด้อ ปกติบ่ค่อยเห็นครับมื้อนี้ อันนี้ดอกแรกเลยครับพี่น้องครับ มีหนึ่งก็ต้องมีสองนะครับเนาะพี่น้องครับ โอ้ สวยงามขนาดครับพี่น้อง ครับ หลังจากฝนตกทั้งคืนเนาะเมื่อคืนนะครับ มื้อนี้ผมขอพาพี่น้องไปเที่ยวโคกเที่ยวเขาดีกว่าครับพี่น้องครับ ไปหาบรรยากาศดีๆ ทั้งป่าทั้งเขาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บเห็ดนำกันพร้อมครับพี่น้องครับ ฝนตกทั้งคืน เช้านี้บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ ไปครับ ไปเล่นป่าเล่นเขานำกันดีกว่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาตามล่าหาเห็ดผึ้งกันครับพี่น้องครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งนะครับเนาะ เห็ดเผิ้งออกแล้วครับช่วงนี้พี่น้องครับ มื้อนี้ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้อง ยังเห็นแหละครับเนาะ เห็นอยู่นี่คือน้ำหลากลงมาจากภูเขาแล้วพี่น้องนะ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ บรรยากาศคือสุดยอดครับพี่น้องครับ อยากให้มานั่งเล่นหรือมาหาเห็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปลุยหาเห็ดนำกันพี่น้อง ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นเห็ดมันปูนะครับเนาะ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้เก็บหรอกครับ เห็ดมันปูครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาความสวยงามทางธรรมชาติไปฝากพี่น้องนะครับเนาะ โอ้ เหลืองงามขนาดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่กลางป่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ผมสิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง เห็ดน้ำผึ้งหรือเห็ดผึ้งป่านะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สะออนครับ สะออนพี่น้อง ออกได้งามได้หลายแท้ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเห็ดน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเนาะเห็ดผึ้งป่าของเรา ความแซ่บนี่บ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาเก็บนำกันครับ แม่น้องจ๋า มันขนาดเนาะพวกเขาเนี่ยเนาะ
มันเกินห้ามใจ
ครับบ่มันบ่ได้นะครับเนาะ
มื้อนี้ได้เห็ดเผิ่งจ้าพี่น้อง เห็ดนาแลเริ่มหายากแล้วเนาะ
ครับ เห็ดเผิ่งนี่แหละตัวแซ่บเลยเนาะ
แม่น
ครับโอ้บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ หายจากหน่อยกลับบ้านเนาะ
แม่นจ้าเที่ยวป่าไปน้ำพี่น้อง เฮาสิหาโคกนี่บ่หรือว่าไปโคกคุณ นี่ก็โคกไปโคกคุณแล้วเนาะ
แม่น
ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกัน
ครับพี่น้องนี่คือความสวยงามตามธรรมชาตินะครับเนาะ เบิ่งเอาได้ครับเด้อ นี่คือเป็นปวกครับพี่น้องครับปวกน้อยนะครับเนาะปวกไก่น้อยครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่เป็นเห็ดแดงเลยพี่น้องเด้อ ครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคนชื่นชอบชื่นชมธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ ภาพแบบนี้คือสิบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ นี่คือฝนตกมาเมื่อคืนนี่นะครับเนาะ น้ำจากภูเขาก็สิไหลลงมาครับพี่น้อง โอ้ ใสครับ ไหลน้ำลานหินมานะครับเนาะ ม่วนหลายครับมาเก็บเห็ดมื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวนำนะครับเนาะ เที่ยวเล่นชมธรรมชาติป่าเขาไปนำกันครับพี่น้อง ครับ เต็มตาปอลอพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ มันขนาดครับ ไอเศษของเขาเนาะ แต่ว่าผมนี่ก็ บ่ทันมีผลงานปานใดครับ ไปลุยต่อกันพี่น้อง ครับพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นที่เด็ดของมื้อนี้เลยนะครับเนาะ ที่เด็ดเนี่ยพี่ครับ เบิ่งไฟกันนะพี่น้องเด้อ ปกติบ่ค่อยเห็นครับมื้อนี้ อันนี้ดอกแรกเลยครับพี่น้องครับ ดอกแรกแล้วก็ดอกเดียวนะครับเนาะ สำหรับเห็ดละโงกเหลืองของเฮาครับ เก็บกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ สวยงามขนาดครับพี่น้อง มีหนึ่งก็ต้องมีสองนะครับพี่น้องครับ โอ้ สวยงามขนาดครับพี่น้อง โอ้ มานแล้วครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าเบิดเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเห็ดละโงกครับ ทั้งความแซ่บทั้งความสวยงามครับพี่น้องครับ สำหรับเห็ดละโงกเหลืองของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มากินแซ่บๆนำกันนะพี่น้อง สิแกงสู่กินครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับการเที่ยวป่า หาเห็ด เล่นไปในธรรมชาติ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขครับที่ได้มาแบบนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องมาเล่นนำกันเนาะครับเนาะ ถึงสิบ่มีหยังก็ซ่างครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้ความสุขทางใจเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง